ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ หลวงปู่บอก นี่คือความรอดที่แท้จริง แม้โรคร้ายกำลังจะคืบคลานมาสักกี่รอบ จะรอดพ้นภัยร้าย ภัยพิบัติได้อย่างไร ลูกหลานเอ๋ย พระธรรมธาตุเจ้ากำลังให้บทเรียนแก่มนุษย์ ใครเป็นคนดีอยู่แล้ว ไม่ต้องหวาดหวั่นใจนะลูกนะ แต่ก็ไม่ควรประมาท ต้องทำดีให้มากขึ้น อุดรอยรั่ว ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถมความบกพร่อง ให้เต็มบริบูรณ์ยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุด คืออย่าหยุดทำความดี ถ้าหยุดแล้ว ความดีที่ทำยังบกพร่องอยู่ ยังไม่บริสุทธิ์ ไม่สมบูรณ์ ผลของความบกพร่องนั้นจะมารวมตัวกัน กลายเป็นความผิดพลาดในระดับส่วนรวม ดุจดั่งกระแสน้ำแควเล็กแควใหญ่ ไหลมารวมตัวกัน เป็นมหาสมุทรนั่นเอง การที่ธรรมชาติกำลังขุ่นเคืองมนุษย์อยู่ในขณะนี้ กำลังแจ้งข่าวสารอันลึกซึ้ง เข้าสู่จิตสำนึกของมนุษย์ ในขณะนี้ถ้ามนุษย์คนใด รู้ซึ่งเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงตัวได้ทันเวลา หลอมรวมจิตสำนึกของตน เข้าแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียวกับพระธรรมได้ มีคุณภาพจิตถึงความสะอาด สว่าง สงบ ได้อย่างแท้จริง อย่างน้อยที่สุดคือขั้นโสดาบัน มนุษย์นั้นจะได้ชื่อว่า เป็นผู้รอดเหลือจากโรคระบาดภัยพิบัติ และอาจช่วยเหลือผู้อื่นให้รอดได้ ตามสมควรแก่บารมีที่ได้บำเพ็ญมา แต่ถึงอย่างไรก็เป็นอันสบายใจได้ เมื่อบรรลุถึงโสดาบันเป็นพื้นฐานแล้ว ว่าเฉพาะตนเองนั้น สามารถรอดพ้นภัยร้ายได้แน่นอน รอดคือรอดแบบไหน รอดแบบไม่ยึดถือมั่นว่าเป็นตัวตน เช่น แม้กายจะต้องตายไป แต่จิตผ่องแผ้วแจ่มใส ทำให้ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นกว่านี้ ก็เรียกว่ารอดเหมือนกัน ขอลูกหลานทั้งหลายอย่ายึดมั่นว่า รอดคือรอดตายเท่านั้น ยึดนั้นจะผิดหลักสัจธรรม ทำให้เราต้องจมอยู่ในความทุกข์ ถอนตัวไม่ขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม เราอาจจะรอดตายได้ ถ้าพลังของผลแห่งความดีของคนดี มีจำนวนและปริมาณมากพอ มาหลอมรวมกัน เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลได้ทันเวลา แต่ถ้าไม่รอดตายก็จงปลงใจให้ตกว่า ร่างกายจะตายก็ให้ตายไป เพราะธาตุทั้งหมดเป็นของโลกนี้ เรายืมเขามา เขามาทวงคืน เราต้องให้คืนเขาไป ด้วยใจยินดีไม่ขัดขืน และกำหนดใจของเราให้คำนึงถึงแต่คุณธรรม บุญกุศลที่เราบำเพ็ญมา ฝึกจิตตนเช่นนี้บ่อยๆ เราจะได้คุณภาพจิตที่ประเสริฐ เกื้อกูลต่อตัวเราเอง ไปจนถึงวาระจิตสุดท้าย เมื่อต้องเผชิญความตาย เราจะไม่เสียดายกายนี้ เราจะไม่หมองหม่น คลองความโศก เพราะเราภาคภูมิอยู่ในบุญกุศล ที่เราได้ทำ ได้สะสมมา เรามั่นใจในจิตตนว่า เมื่อพ้นจากกายนี้ไปแล้ว เราไปสู่ภพภูมิที่สูงส่งยิ่งกว่า ดีงามยิ่งกว่าที่เป็นอยู่นี้แน่นอน นี่คือความรอดที่แท้จริงนะลูกเอ๋ย มะอะอุ นะโม พุทธายะ เมตตา ลาโภนะ โสมิยะ อะระหัง พุทโธ ยะถา พุทโมนะ หลวงปู่ใหญ่เป็นพลัง แก่ดวงจิตดวงวิญญาณของลูกหลานตลอดไป รำลึกจนกระทั่งอาราธนาเข้าสู่ดวงจิตได้ตลอดเวลา จะช่วยเหลือลูกหลานได้ทุกขณะนะลูกหลานเอ๋ย หลวงปู่ใหญ่ขออำนวยพร ให้ลูกหลานทั้งหลายปลอดภัย หลายเพลาที่ผ่านมา หลวงปู่เพ่งฌานสมาบัติ จึงไม่ได้สื่อสารกับลูกหลานเช่นเคย วิบากกรรมของมวลมนุษยชาติ เป็นเรื่องใหญ่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อทำกรรมใดต้องได้รับผลกรรมนั้น จะผ่อนเบาได้ด้วยจิตสำนึกผิด แล้วสร้างกรรมดี มีใจบริสุทธิ์สุจริต พลังงานบุญของหลวงปู่จะช่วยลูกหลานได้ จากหนักให้เบา จากเบาให้ไม่เป็นอะไร ให้ปลอดภัย ปลอดภัยแล้ว ก็ต้องมุ่งมั่นทำความดี สร้างบุญสร้างกุศลต่อไป ไม่ประมาท ไม่ขาดสติ วิบากกรรมทั้งหลาย ที่มวลมนุษย์ได้รับอยู่ขณะนี้ เป็นเพียงการเตือนจากกฎธรรมชาติเท่านั้น หากมวลมนุษย์ไม่ร่วมมือร่วมใจกัน ละอกุศล ร่วมบำเพ็ญกุศล โรคร้ายภัยพิบัติต่างๆจะเพิ่มพูนมากขึ้น ฉะนั้นลูกหลานทั้งหลาย จึงต้องปฏิบัติกรรมฐาน สวดมนต์ภาวนากันให้มากขึ้น เพื่อเป็นพลังงานบุญกุศล ทำลายวิบากกรรมร้ายทั้งปวง ให้สลายความรุนแรงลง วิบากหลายประการ อาจลดความสูญเสียได้ แต่ก็ต้องแลกเปลี่ยน เพื่อที่จะสูญเสียสิ่งอื่น เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขาอโหสิกรรมให้บางส่วน แต่บางส่วนเขาไม่อาจอโหสิกรรมให้ เราทั้งหลาย ก็ต้องเห็นใจ เข้าใจ เจ้ากรรมนายเวรด้วย ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอม แต่กฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่ฝืนได้ยากยิ่งนัก ผู้ต่อรองช่วยเหลือ ก็อาจช่วยเหลือได้บ้าง บางกรณี บางกรณีก็อาจช่วยผ่อนเบา บางกรณีช่วยไม่ได้ เพราะเป็นบาปหนัก หลวงปู่มีพรหมวิหารสูงสุด ที่จะช่วยเหลือลูกหลานให้อยู่รอดปลอดภัย ไปสู่ความรุ่งเรืองให้จงได้ เพื่อร่วมกันสืบพระพุทธศาสนา 5,000 ปี ฉะนั้นขอให้ลูกหลานจงละชั่ว ประพฤติดี ละกิเลสหยาบให้กับละเอียดให้ได้มากที่สุด ทำจิตให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นนะลูกหลานเอ๋ย ความรอดพ้นจากเพศภัย ที่ต้องแลกมาด้วยความสูญเสีย บางสิ่งบางอย่างไปนั้น คือบททดสอบจากพระธรรมชาติเจ้า อันสำคัญอย่างยิ่งนะลูกหลานเอ๋ย ว่ามนุษย์จะมีจิตทางคุณธรรมครบถ้วนสมบูรณ์ และจิตสำนึกอันดีงามนั้น จะดำรงคงมั่นตลอดไป หรือหาไม่ ถ้าจิตสำนึกทางคุณธรรมยังบกพร่อง และไม่อาจดำรงสืบทอดไปได้เนิ่นนานพอ เพศภัยร้ายก็ยังจะเกิดอยู่ร่ำไป และเกิดบ่อยครั้งรุนแรงมากขึ้นไปอีก ขยายขอบเขตการทดสอบมนุษย์ไปได้อีก จนกระทั่งกลายเป็นโรคร้ายกาจ ภัยพิบัติใหญ่ จิตมนุษย์ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย จะต้องฝึกฝนตนเองให้เกิดคุณธรรมขั้นสูงยิ่งขึ้น ละเอียดละออยิ่งขึ้น ความประมาทลดน้อยลงจนไม่เหลือ มีสติเพิ่มมากขึ้น เป็นมหาสติสถาน จึงจะช่วยป้องกันแก้ไขเหตุ เพศภัยต่างๆได้อย่างถึงที่สุด ส่วนมนุษย์ผู้ไม่ใฝ่ธรรม หลวงปู่ใหญ่ได้ให้เมตตา กรุณา มุทิตา แก่พวกเขาอย่างเต็มที่ไปแล้ว ต่อไปก็แล้วแต่พวกเขา ว่าจะเปลี่ยนแปลงสำนึกจากมัจฉาทิฏฐิ ไปสู่สัมมาทิฏฐิได้หรือไม่ สำหรับลูกหลานผู้ใฝ่ธรรม หลวงปู่ใหญ่มาเรียกร้องให้ใฝ่รู้ใฝ่ธรรม อย่างลึกซึ้งละเอียดละออ กว้างไกลยิ่งขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อความเมตตา กรุณา มุทิตา และสงเคราะห์ ที่หลวงปู่ใหญ่ประสิทธิ์มอบให้ ลูกหลานตลอดมานั้น จะได้ส่งผลเป็นอานิสงส์ อานุภาพเลิศล้ำ แก่ลูกหลานได้เต็มที่ จะได้ทำให้ลูกหลานรอดพ้นภัยพิบัติได้แท้จริง มีความเจริญวัฒนาสถาพร ร่วมกันสืบพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนถึง 5,000 ปีต่อไปนะลูกหลานเอ๋ย ช่วงเวลาต่อไปนี้ ลูกหลานต้องระมัดระวังโรคร้ายกันให้มากนะลูกนะ เพราะพลังงานฝ่ายลบมีมาก พลังงานฝ่ายบวกมีน้อย แม้แต่ผู้ใฝ่ธรรมะเอง ก็ยังใช้ความรู้ธรรมะที่ตัวเองยังไม่รู้จริง ไม่ละเอียดละออ ไปกดข่มผู้อื่นในลักษณะอุปนิสัยกระด้าง มีอัตราสูง และศิลพัตตปรามาส มุ่งหมายข่มขี่ผู้อื่นว่าไม่รู้ ไม่ถูกต้องเท่าตน ตนนั้นมีความถูกต้องกว่าใครๆ นี่เองที่เป็นเครื่องตัดสินของผู้คุมกฎเบื้องบน ในระดับจักรวาลไว้ ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่มนุษย์จะต้องได้รับบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ เพราะบทพิสูจน์ก็คือสถานการณ์ปัจจุบันนี้ แม้ขณะในหมู่ผู้คนที่ใฝ่ธรรมยังมีจิตใจกระด้าง ขุ่นมัว มีอัตราสูง มุ่งหมายกดขี่ผู้อื่น ความอารีโอบอ้อม ต่อผู้อื่นมีน้อยยิ่งนัก และผู้ที่ไม่ได้ใฝ่ธรรมเล่า จะมีพฤติกรรมหยาบกระด้างกว่านี้สักเพียงใด หลวงปู่ใหญ่พระอรหันต์ทั้งปวง หรือแม้กระทั่งพระพุทธเจ้า มิอาจฝืนกฎแห่งกรรม เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ได้ กฎแห่งกรรมเป็นหลักใหญ่ รองลงมาจากกฎแห่งธรรม การแก้ไขปรับปรุงบาปกรรมส่วนรวมให้ดีขึ้น โดยเฉพาะวิบากกรรม ที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดร้าย และการเบียดเบียนร้างผลาญทำสงครามกันนั้น ต้องอาศัยกฎแห่งกรรม กล่าวคือ มวลมนุษย์ส่วนใหญ่ จะต้องช่วยกันกำหนดพฤติกรรมทางใจ วาจา กาย ให้ดีงามสูงส่ง ให้อิทธิพลของพลังฝ่ายดีอยู่เหนือฝ่ายชั่ว ให้อิทธิพลฝ่ายชั่วอ่อนกำลังลง มนุษย์เพียงจำนวนน้อยนิด แม้มีฤทธิ์เดชเพียงใด ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงบาปกรรมของคนส่วนใหญ่ได้ แต่ในหมู่มนุษย์จำนวนน้อยนิด ที่เป็นกัลยาณมิตรกัน ใฝ่ธรรมด้วยใจบริสุทธิ์แท้จริงร่วมกัน ปราศจากปรามาสข่มขี่กัน ย่อมมีพลังฝ่ายกว่า ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้ปลอดภัย ผ่านพ้นไปได้ จงตระหนักแต่อย่าตระหนก จงระวังแต่อย่าระแวง ผู้ใดเป็นพุทธศาสนิกชนอย่างแท้จริง ต้องรับรู้ด้วยใจสงบ เบิกบาน ดำเนินการอย่างถูกต้อง สอดคล้องครบถ้วนไปตามเหตุปัจจัย เมื่อเป็นกรรมส่วนรวม เราซึ่งเป็นคนส่วนน้อยได้ปฏิบัติดี ประพฤติชอบ อย่างดีที่สุดแล้ว ดังนั้น สิ่งใดจะต้องเกิด ก็ต้องปล่อยให้มันเกิด ปฏิบัติบูชาด้วยใจบริสุทธิ์ สะอาด สว่าง สงบ ไว้เถิดนะลูกหลานเอ๋ย น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ